วิธีเอาตัวรอดเมื่อคุณขับรถยนต์ตกลงไปในน้ำ ความเร็วและปฏิกิริยาการตอบสนองเป็นกุญแจสำคัญในการรอดชีวิต รถยนต์ที่ตกลงไปในน้ำนั้นจะยังไม่จมลงในทันที หมายความว่าเรายังมีเวลาในการเปิดหน้าต่าง อย่าพยายามเปิดประตูรถ แรงดันภายนอกมหาศาลจะไม่สามารถทำให้ประตูเปิดออกได้อย่างง่าย หรือแม้คุณสามารถเปิดประตูได้ จะทำให้น้ำเข้ามาอยู่ในรถ ทำให้รถยนต์จมลงอย่างรวดเร็ว สิ่งที่ต้องทำ เปิดกระจกให้เร็วที่สุด ปลดเข็มขัดนิรภัย แล้วรีบปีนออกจากรถ แต่ถ้าคุณช้าแรงดันน้ำก็อาจจะทำให้กระจกคุณปิดอีกได้ และนั่นก็หมายความว่าคุณจำเป็นต้องทุบกระจก อย่าทุบกระจกบานหน้า เนื่องจากมีความแข็งแรงมากกว่าบานอื่น ให้ทุบที่กระจกบานข้างแทน ใช้เท้าถีบที่ขอบกระจกด้านบน หรือจะใช้ปลายเหล็กของหัวหมอน งัดระหว่างกระจกกับแผงประตูก็ได้ หรือจะใช้ที่ทุบกระจกแบบในรูป ซึ่งมีขนาดเล็กสามารถเก็บในที่เก็บของในรถของท่าน หรือพกเป็นพวงกุญแจก็ได้ กรณีรถพลิกคว่ำแล้วปลดเข็มขัดนิรภัยไม่ออก ยังสามารถใช้ตัดเข็มขัดนิรภัยได้อีกด้วย หลังจากกระจกแตกแล้ว กลั้นหายใจให้ได้นานที่สุด ว่ายออกจากรถขึ้นสู่ผิวน้ำ โดยสังเกตฟองอากาศจะลอยขึ้นสู่ผิวน้ำด้านบน ดูกันอีกทีนะครับ กรณีนี้กระจกไฟฟ้าไม่ทำงาน เมื่อรถตกน้ำให้ถอดเข็มขัดนิรภัย แล้วรีบทำลายกระจก จากนั้นให้รีบออกจากตัวรถนะครับ
When I hit the water, I lost control almost immediately. Let's give it another go. This time,
ถ้าคุณโชคดี คุณจะมีเวลาถึง 55 วินาทีในการเอาตัวรอด จำสูตรนี้ไว้นะครับ SWO ปลดเข็มขัดนิรภัย เปิดกระจก และรีบออกจากรถให้เร็วที่สุด ไม่ใช่รถทุกคันที่จะมีเวลาให้คุณถึง 55 วินาที แต่ในรถบางคันมีเวลาน้อยกว่านั้น ใช่ครับ คุณมีเวลาแค่ 20 วินาทีเท่านั้น ดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ และอันนี้สำคัญที่สุดนะครับ เมื่อรถคุณตกน้ำนะครับ สิ่งที่คุณห้ามทำเลยก็คือ โทรศัพท์นะครับ เพราะจะทำให้คุณเสียเวลาในการช่วยเหลือตัวเอง
I got fire department going.
I don't know what to do. The car is sinking. It's up to my waist. It's up to my waist. It's going down fast. I can't get out of the car.
ทำตามนี้นะครับ แล้วคุณจะมีโอกาสรอดชีวิต ขอบคุณครับ
It's simple, but crucial.